มีใครรู้บ้างว่าเนี่ยคือผลอะไร และเขาก็มีต้นด้วยนะ เคยเห็นกันหรือเปล่า มีใครเคยกินบ้าง
Uh-oh.
มาดูกันใกล้ๆเลย นี่ไงผลเขาเป็นแบบนี้ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย นี่นะ เปลือกเขาจะสีน้ำตาล มาลองผ่าดูกันไหมว่าข้างในอ่ะมันเป็นยังไง ผ่าแล้วนะทุกคน คอยดูนะ ข้างในจะเป็นยังไงนะ คุณพระ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกคน มีใครเคยเจอแบบนี้บ้างอ่ะ ผ่าออกมาแล้วมันเน่าอ่ะท่านผู้ชม มันจะกินได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูเนาะ มีความพยายามน่าดู ก็เสียดายนี่นาลูกตั้งเบ้อเริ่ม ข้างนอกนะ ผิวดูดีนะ ไม่ได้เน่าเลยนะ แต่พอผ่าออกมาเป็นแบบนี้ วิธีการรับประทานให้อร่อยเขาบอกว่าต้องทานคู่กับน้ำผึ้งค่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็ใช้นมข้นก็ได้นะคะ ราดลงไปแล้วก็ทานแบบนี้ค่ะ ปกติรสชาติของอะโวคาโดเขาจะมันๆจืดๆนะคะท่านผู้ชม แต่สภาพอย่างเงี้ยดูซิว่ามีรสชาติเป็นอย่างไร อยากรู้ไหม เดี๋ยวจะชิมให้ดู บอกได้คำเดียวว่าขมค่ะท่านผู้ชมกินไม่ได้ค่ะ แต่มันไม่ได้มีอันตราย แต่มันกินไม่ได้ค่ะ มันสุกเกินไปจ้า ดังนั้นถ้าหากจะเลือกอะโวคาโดมารับประทานต้องเลือกที่คั่วออกสีน้ำตาลเหลืองนะจ๊ะ ถ้าหากว่าคั่วสีน้ำตาลเข้มก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เกือบเน่า ส่วนเมล็ดที่ได้นะคะท่านผู้ชม เมล็ดใหญ่มาก เกือบเท่ากำปั้นน่ะ เอาไปปลูกค่ะ ไปจ้ะ ไปลองปลูกกันดู ทดลองปลูกอะโวคาโดครั้งแรก จะเป็นยังไง จะงอกหรือเน่ามาดูกันค่ะ นี่คือด้านท้ายของเขานะท่านผู้ชม ด้านท้ายของเมล็ด วิธีการปลูกให้นำด้านท้ายนี้แหละ ลงดิน เพราะบริเวณนี้เขาจะงอกรากค่ะท่านผู้ชม เปลือกนี้แกะออกเนาะ สังเกตดูว่าเมล็ดของเขาเนี่ย มันจะคล้ายๆมีรอยแตกอยู่ตรงกลางด้วยนะท่านผู้ชม รอยแตกเกือบจะเป็นกากบาทเลยนะเนี่ย เขาว่ากันว่ามันจะมีลำต้นแล้วก็ใบนะคะ โผล่ออกมาทางหัวค่ะท่านผู้ชม ส่วนด้านท้ายเราก็ฝังลงดินครึ่งหนึ่งใช่ไหม ด้านหัวก็จะมีต้นและใบโผล่ออกมาค่ะ วิธีปลูกก็คือให้นำด้านท้ายของเมล็ดแบบนี้ลงดินค่ะ เมล็ดอะโวคาโดสายพันธุ์นี้นะ เมล็ดใหญ่มากเท่ากับไข่ไก่เลย เท่ากับไข่เป็ดเลยนะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราก็นำด้านท้ายของเมล็ดนะคะ ปักลงดินค่ะ ใช้เป็นดินร่วนนะคะ ท่านผู้ชมคะ ด้วยความขี้เกียจค่ะท่านผู้ชม นำเมล็ดอะโวคาโดมาเพาะไว้ในถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ผักค่ะ เฮ้อ เขาบอกว่าให้นำลงดินครึ่งเมล็ด แต่ถาดมันทำได้แค่นี้ ก็เลยเอาไม้ไผ่มาปักล้อมเมล็ดเพื่อไม่ให้เมล็ดล้มนะคะท่านผู้ชม ปรากฏว่าดินมันน้อยเกินไปค่ะท่านผู้ชม แบบนี้อย่าหาทำล่ะ ท่านผู้ชม แบบนี้อย่าหาทำเด็ดขาด มันไม่งอกค่ะ ดู ดูความฝืน เฝ้าแต่รอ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  รอมันไป รดน้ำรอมันไปค่ะท่านผู้ชม มันไม่สำเร็จนะคะ ต้องยกเลิกค่ะ ไปทำอย่างที่เขาสอนไว้นะคะท่านผู้ชม วิธีการปลูกเมล็ดอะโวคาโดที่ถูกต้องนะคะท่านผู้ชม คือต้องใช้ภาชนะหรือว่ากระถางที่มีการเจาะรูนะคะ เพื่อการระบายน้ำ แล้วใช้ดินร่วนแบบนี้นะคะ แล้วนำเมล็ดอะโวคาโดนะคะ ฝังดินประมาณครึ่งเม็ดค่ะท่านผู้ชม ก็คือนำดินฝังครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆกดประคองประคอง ให้เขาอยู่ตรงกลางกระถาง เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เมล็ด ท่านผู้ชม เมล็ดมันนิ่มๆแล้วอะ มันจะงอกไหมอะ และจากนั้นนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่ม ให้น้ำไหลผ่านรูกระถางได้นะจ๊ะ ท่านผู้ชม เราจะรอนะคะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน มันจะมีต้นอะโวคาโดงอกมา เราจะทำได้ไหม See you next time ท่านผู้ชม เป็นยังไง เราได้ต้นอะโวคาโดเป็นของตัวเองแล้วนะ ในที่สุดฉันก็ปลูกอะโวคาโดได้
Wow.
นี่ไง ท่านผู้ชมดูสิ มันมีลำต้นหรือว่าหน่อแทงออกมาจากเมล็ด ซึ่งเมล็ดเนี่ยเขาแตกของเขาเองนะเนี่ย เขาแตกครึ่งตรงกลาง แล้วมันก็จะมีหน่อหรือว่าลำต้นของเขาโผล่ออกมาจากท้ายขึ้นมาสู่ด้านหัวของเมล็ดอะโวคาโด ท่านผู้ชมดูสิ แต่ว่า ความเมล็ดก็ยังคาบต้นอยู่นะท่านผู้ชม และปลายยอดของต้น มันเริ่มมีการผลิใบออกมา ท่านผู้ชม ใบอะโวคาโดเพิ่งเห็นใกล้ๆครั้งแรกด้วยฝีมือตัวเองนะ มันใบเล็กๆของต้นอะโวคาโดเนี่ย มันมีขนด้วยนะ ขนมันจะนุ่มๆอ่ะ อยู่เต็มใบเลยอ่ะ นุ่มๆขาวๆเนาะ อยู่ที่ใบเต็มเลย ท่านผู้ชม นี่ระยะ เอ่อ เวลาไม่ใช่วันเดียวนะท่านผู้ชม sarathai ถ่ายทุกวันทุกวันนะคะ ดูการเจริญเติบโตของต้นอะโวคาโดเนี่ย เขาจะเริ่มจากการมีใบหนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ และใบเนี่ยก็จะมีความใหญ่ขึ้นด้วยนะท่านผู้ชม และตรงลำต้นของเขานะคะ มันค่อยๆมีตานะคะ แล้วก็ตรงตาเนี่ยค่ะ ของลำต้นเนี่ย มันก็จะมีใบค่ะท่านผู้ชมดูสินี่ไง ใบเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันค่อยๆแตกใบขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ส่วนใบแรกๆที่เขางอกมาเนี่ยนะ หรือว่าใบเลี้ยงสองใบแรกเนี่ย มันมีความโตขึ้นนะท่านผู้ชม และเมื่อใบเขาโตขึ้น ขนเล็กๆเนี่ย มันจะมองเห็น เอ่อ ไม่ค่อยชัดเท่ากับตอนที่มันโผล่ขึ้นมาครั้งแรกนะท่านผู้ชม เมื่อเขามีใบนะคะ เราสามารถที่จะทำการบำรุงเขาได้นะคะท่านผู้ชม โดยโรยหน้าดินด้วยปุ๋ยหรือว่าอาหารพืชชนิดใดก็ได้ตามต้องการนะคะ จากนั้นก็นำไปวางไว้ในบริเวณที่มีอากาศค่อนข้างอุ่น ไม่มีลม และมีแสงแดดค่ะ รดน้ำให้ต้นอะโวคาโดอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าต้นอะโวคาโดเขาชอบน้ำปานกลาง คือไม่เยอะหรือว่าน้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็สามารถใส่ปุ๋ยสูตร เจ็ด เก้า ห้า ในทุกๆสามเดือนได้ค่ะ หรือใช้ปุ๋ยละลายช้าก็ได้เช่นกันค่ะ ควรจะทำการเปลี่ยนกระถางบ่อยๆนะคะ เพราะว่ารากของต้นอะโวคาโดเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆ จนเมื่อไหร่ที่รากพอดีกับกระถางขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว นั่นก็เป็นสัญญาณของการเริ่มผลิดอกออกผลแล้วจ้า อะโวคาโดเขาเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ เพราะว่าอะโวคาโดเขามีประโยชน์และสรรพคุณที่สามารถช่วยบำรุงได้ทั้งด้านสุขภาพและความงาม อย่างเช่น ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดความอ้วน บำรุงผม บำรุงผิว แถมยังมีคุณค่าทางโภชนาการ ด้านอาหารอีกเพียบเลยนะคะ ต้นอะโวคาโดเนี่ยนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ปี หรือว่าช้ากว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสายพันธุ์แล้วก็สิ่งแวดล้อม แต่ปลูกเป็นไม้ประดับก็เก๋ดีนะคะ กราบขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ